อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอโต้งเป็น ลูกศิษย์อีกรายหนึ่งที่ถ้าไปขอนแก่นจะต้องเจอ
ครับอืม ครับ
ทำฮวงจุ้ยเริ่มตั้งแต่ที่เจอท่านอาจารย์มาถึงวันนี้ กี่ปีละทำฮวงจุ้ย
คือต้องเท้าความก่อนก็คือ
เท้าความ
รู้จักท่านอาจารย์ตอนที่สร้างบ้านให้คุณแม่เสร็จใหม่ๆเมื่อปลายปี59 60ครับแล้วก็มีเพื่อนชวนแนะนำให้ไปเรียนที่โรงเรียน
นานแล้วนะ
นานแล้วฮะแต่ว่าผมก็ไปเรียนอยู่ประมาณไม่กี่ครั้ง แล้วก็มันก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะมากเพราะว่าเนื้อหามันค่อนข้างที่จะยากก็รู้แค่ ที่อาจารย์เอารูปมาให้ดูคร่าวๆว่าตรงนี้เป็นแบบนี้แต่ว่าเรื่องดาวเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยรู้ครับเพราะว่า
เปรียบ
อยู่ต่างจังหวัดด้วย
แล้วเปรียบเทียบกับการเรียนหมอตอนนั้นเรามีความรู้สึกยังไง
มันมีความคล้ายกันมากเหมือนที่ผมเค
ที่เราเคยพูด
ยพูดครับมันมีความคล้ายกันตรงที่ว่า มันมีความสนุก ก็คือวิธีการเรียนการสอนของอาจารย์เนี่ยมันจะเหมือนกับ คนเป็นหมอคนหนึ่งเลย ที่เวลาที่เราจะไปดูคนไข้คนหนึ่งเหมือนอาจารย์ไปดูบ้านให้หลังหนึ่ง มันก็จะมีการ
อืม
หาสาเหตุ
วิเคราะห์สาเหตุคุณป่วยเป็นอะไร
ใช่ ตั้งแต่เริ่มซักประวัติ
อืมอืมฮึ
เริ่มซักประวัติดูเกี่ยวกับ
ค่ะ
ประวัติตั้งแต่เกิดแล้วก็เป็นเรื่องฮวงจุ้ยอะไรแล้วก็มีลักษณะยังไงแล้วก็มาดูอาการในบ้าน
อืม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 
ว่าผิดปกติตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็ไปแก้ตรงนั้นแก้ก็คือเหมือนการรักษา
อืม
แก้ไปแล้วดีขึ้นไหมหรือไม่ดี ก็มาติดตามอีกทีถ้าไม่ดีขึ้นมาแก้จุดใหม่ไหมเกิดจากอะไรมันก็เหมือนหมอที่ต้องนัดคนไข้มาดูว่าหายหรือยังถ้าไม่หายแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องใช้ยาใช้อะไรอื่นๆไหมซึ่ง
ค่ะ
ในส่วนของยาของหมอก็จะเป็นวิธีการรักษาอาจจะหลากหลายเช่นผ่าตัดเช่นมียาเช่นทำอื่นๆ
อืม
ในส่วนของอาจารย์ก็จะมีวิธีหลากหลายเหมือนกันที่ได้เรียนมาก็คืออาจจะมีเคล็ด อาจจะมีจัดนั่นจัดนี่อาจจะมีทำพิธีอะไรเพิ่มเติมตามแต่ละคนที่เป็นโรคนั้นๆผมว่ามันจะคล้ายกันมากครับ
เราเคยสงสัยว่าลูกศิษย์อาจารย์อะหมอเยอะมาก คือคนที่มาเรียนเนี่ยเป็นหมอเยอะมาก เราคิดว่า หมอทุกๆคนถ้าได้มาเรียนฮวงจุ้ยหมอโต้งว่าเขาจะ เชื่อ เหมือนเราไหม
คือผมคิดว่าอันนี้แล้วแต่คนนะครับแต่ในส่วนของผมนี่คือผมคิดว่าในส่วนของวิชาของอาจารย์เนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันกับกระบวนการการเรียนในหลักสูตรแพทยศาสตร์ที่เรียนมามันจะมีระบบการเรียนที่มันคล้ายกันพอมาเรียนปุ๊บมันจะสนุก
อืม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  อ๋อ
แต่ในส่วนที่คนอื่นเขาจะเชื่อว่าอันนี้มันเกิดขึ้นจริงไหมอันนี้ผมว่ามันเป็นความคิดส่วนบุคคลแต่ผมอะเชื่อแน่นอนเพราะว่าผมเจอมากับตัวหลายอย่าง
ถ้าอย่างนี้เข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะเนื่องจากว่ามันมีความคล้ายกันกับศาสตร์วิชาที่ตัวเองเรียนมาเป็นหมอเพราะฉะนั้นหมอทุกคนที่มาเยอะมากก็เลยจะมีความรู้สึกว่าอ๋อ
ครับ ครับ
มันเทียบเคียงกันได้มันไปด้วยกันได้เขาถึงมาเรียนฮวงจุ้ย
ใช่ครับ มันมีเหตุปัจจัยมีผลแล้วก็มีวิธีการแก้ไขที่เป็นขั้นตอนแบบมีความชัดเจนแล้วก็ตรงจุด
อ่า ทีนี้ตรงจุดแล้ว
มันเหมือนกับมีอะไรที่มันมีปัญหาแล้วมันต้อง hit to the point ให้ได้อันนี้คือวิชาของอาจารย์เลย
ค่ะ แต่สิ่งที่จะต้องมีความแตกต่างกันคือหมอแต่ละคนมาเรียนแล้วเข้าใจก็จริงแต่อาจจะทำ
ครับอาจจะ
หรือไม่ทำ
ครับใช่
ก็ได้
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า ในกระบวนการเรียนอาจจะยังไม่ได้ลึกมากหรือว่าอาจจะแบบว่ายังรู้ไม่เยอะก็ทำได้เท่าที่ทำแบบนี้ครับ
อืม อันแรกที่หมอต้องเริ่มทำเลยที่เรียนฮวงจุ้ยแล้วฉันกลับไปแล้วฉันจะทำฮวงจุ้ยเนี่ยที่เรียนมาเนี่ยลองดิ
อันแรกที่ผมรู้จักอาจารย์นะครับคือผมรู้จักอาจารย์ตอนปี59ปลายปี 5960
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วผมก็หายไปเลย เพราะว่าผมไม่ได้ตามมาเรียนเลย
อืม
เรียนไม่กี่ครั้ง
ค่ะ
ตอนที่ผมเรียนโรงเรียนเนี่ยผมทำได้แค่ผมเก็บสะสมอัญมณี
อ๋อได้อัญมณีไป
ผมจะได้อัญมณีทุกครั้งที่ผมไปโรงเรียนแล้วก็เพราะว่าผมเชื่อว่ามันมีพลังตอนแรกผมก็งงว่าเขาไปทำอะไรกันตอนแรก
ค่ะ อืมอืม
เราก็ไปเราก็รู้สึกชอบในวิชาแล้วก็เก็บสะสมอัญมณีมาเรื่อยๆยังไม่กล้าตั้งเคสอะไรเลย
อืมอืมอืม
เนื่องจากว่าตัวเองยังรู้ไม่เยอะ ก็
แล้วมันได้อะไรมั่งจากพอสะสมมา
มันก็จะมีการมีคำอธิษฐานที่อยู่ในอัญมณีอะไรแบบนี้ฮะซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติในแต่ละตัว
อ่า ค่ะ
ทีนี้ก็เก็บมาสะสมมาเรื่อยจนได้หลายชิ้นเลยตอนนี้ฮะ
อือฮึ
แล้วก็มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าพอผมหายไป3ปีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วบ้านที่ผมสร้างให้คุณแม่อยู่ครบ3ปีพอดีแล้วมันเกิดแจ็คพอตมีเรื่องนั่นเรื่องนี้ให้ต้องเสียเงิน
3 ปีหนีไม่พ้นอย่างที่ท่านอาจารย์พูด
ใช่ครับ แล้วมันเป็นช่วงโควิดเป็นช่วงโควิดที่ คือตอนนั้นมันคือจำได้ว่าห้องน้ำในบ้านไม่ให้ใช้แต่ตอนนั้นก็ต้องแยกห้องน้ำกันกับคุณแม่เพราะตัวเองทำงานโรงพยาบาลแล้วกลัวคุณแม่จะติดโควิด
อ่า ค่ะ
ก็ต้องมาใช้ห้องน้ำนี้พอใช้ไปสักพักหนึ่งเอ้าทำไมมี ต้องเสียเงินไปในเหตุโดยไม่จำเป็นต่างๆมันรั่วไหล
อ๋อมันรั่วไหล
ผมก็เลยมานึกขึ้นได้เอ๊ะอาจารย์เคยบอกว่า3ปีมันต้องเกิดเหตุการณ์อันนี้มัน3ปีเศษ แล้วประกอบตอนนั้นผมก็เลยได้ย้อนกลับมาดูคลิป
อืมเอาละ
ถามมาป่าตอบครับตอนนั้นเลย
อ่าอ่าตอนนั้น
ผมเริ่มนั่งเรียนแต่ถามมาป่าตอบเรียนเองเรียนเองเรียนเอง
อ่า อืมอืม
มาเรื่อยๆซึ่งมันก็ได้ความรู้ตรงนั้นคือเยอะมากเป็นพื้นฐานให้เอามาใช้ทำฮวงจุ้ยในลำดับต่อมาได้เรื่อยๆเลยฮะตรงที่ว่า
อืมอืมอืม
แล้วพอผมเรียนถามมาป่าตอบเสร็จปุ๊บสักระยะหนึ่งก็จะมีเปิดคอร์สเร่งรัดผมก็เลยมาเรียนอันนี้คือจุดเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อเอาเลยมาเรียน
ครับ พอจุดเปลี่ยนปุ๊บก็เลยเริ่มมีความรู้เรื่องการจัดวางเรื่องตรงนั้นตรงนี้ต้องวางอะไรบ้างในส่วนที่เป็นเคล็ดของอาจารย์แล้วก็
ค่ะ อืมอืม
แต่โดยพื้นฐานแล้วที่บ้านอ่ะ ครอบครัวเขาจะเป็นคนแบบอยู่กันแบบสะอาดอยู่ไม่มีของรกอยู่แล้วผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นตรงนี้ที่ทำให้เราได้เร็วขึ้นครับเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นคนค่อนข้างสะอาดเป็นระเบียบเป็นพื้นฐานอยู่เดิม
อืมอืม เร็วขึ้น อ่า ค่ะ ยุค8กับยุค9มาแล้ว
ครับ
ความแตกต่าง เราเริ่มเห็นผลรู้ผลหรือได้สัมผัสอะไรกับตอนที่ยุคเก้าตอนเนี้ย
ที่มันเชื่อมกันอยู่ใช่ไหมครับ
มันเชื่อมเข้ามาแล้วเนี่ย
ผมว่ามันสำหรับผมมันเหมือนมันคงที่ มันเหมือนกับว่ามัน มันก็คือไม่ได้ drop ลงไปเยอะมาก
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับฉัน
ใน ใช่ครับก็คือเพราะตัวเองคือทำงานรับราชการแล้วก็มีคลินิกแล้วก็มีหุ้นส่วนในกิจการร้านค้าร้านอาหารแบบเนี้ย
อืม เออใช่
ซึ่งจริงๆจะบอกว่าร้านอาหารข้างๆกันเนี่ยก็ปิดตัวไป
ปิดแล้วเหรอปิดแล้วเหรอ
ปิดบางร้านก็ปิดไปแต่เรายังอยู่ได้
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
ในแบบลักษณะที่ค่อนข้างโอเคเลย
พังงาดอยู่แถวนั้น
ใช่ฮะแล้วก็คือก็ไม่ได้ตกอะไรมากแล้วก็
อืม
ส่วนงานราชการของเราเราก็มีตำแหน่งมีอะไรเข้ามาตรงนี้ด้วยแล้วก็
อันนี้เชื่อว่าสิ่งที่มีอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าเราก็แข็งแกร่งในการทำฮวงจุ้ย
ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้วฮะ
อืม
ครับ
และวันนี้ที่มาเรียน ได้อะไรกลับไปที่คิดว่ามันเฮ้ยมันคือความรู้แบบใหม่ หรือมันคืออะไรที่เราคาดหวัง
คือเหมือนที่อาจารย์บอกว่าพลังมันจะลดลงเหลือแค่20%อันเนี้ยคือความกังวลของตัวเองด้วยใช่ครับเพราะว่าก็เลยเหมือนกับว่าเราจะต้องมาเรียนรู้เพื่อให้ทำยังไงให้เรา
อ่าอ่า กลัวกันหมดเลยแหละ
maintain พลังให้มันได้เท่าเดิมหรือต้องมากขึ้นกว่าเดิมให้ได้
อืมอืม ค่ะ
โดยที่ ผมว่าวิชาของอาจารย์นี่ช่วยเราได้แน่นอน
อืม
แล้วก็อาจารย์ก็บอกมาตลอดผมก็เลยต้องมาเรียนอะ
ค่ะ
ต้องมาเรียนคอร์สนี้ คือพอมาเรียนเสร็จมันก็ จะเอาความรู้พื้นฐานที่เรียนคอร์สตอนแรกครับ
อ่าอ่าอ่า
มาเชื่อมกันกับตอนนี้
จากยุคแปด อ่า
ใช่มันก็จะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ประมาณหนึ่ง
อืม
แล้วก็พื้นฐานมันก็จะใช้ยุค8ด้วยอีกประมาณหนึ่งก็จะมีการเพิ่มรายละเอียดเพิ่มขึ้นก็เอาไปใช้ได้ผมว่า
ค่ะ
น่าจะไป ข้ามไปในยุคนั้นน่ะ ได้ดีทีเดียว
อืม บอกเพื่อนๆที่ชมรายการอยู่
ครับ
ว่าเออทำฮวงจุ้ยหรือยังไม่เริ่มทำฮวงจุ้ยหรือการจะชวนที่จะมาเรียนคอร์สเนี้ยมันมีความสำคัญแค่ไหน
คือผมว่ามีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางทีอะรายละเอียดมันจะเยอะมากในยุค9 ในการไม่ว่าจะเป็นการดูตำแหน่งต่างๆขนาดผมมีพื้นฐานมาจากคอร์สเร่งรัดคอร์สและบางทีก็ยังงงๆแต่พอมา
อืม ค่ะ ความใส่ใจมันมากขึ้น
ครับ คือในแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะขึ้นวางนั่นวางนี่เยอะขึ้นแล้วก็
อืมใช่
ผลกระทบในจุดจุดนั้นเนี่ยมันจะมีมากกว่าเดิม
อืมอืม
มันจะไม่ใช่ว่าเป็นแบบเดิมมันจะต้อง
ค่ะ
มีการ แก้ไขมากขึ้นผมเข้าใจว่าการแก้ไขนี่น่าจะเป็นเรื่องของป้องกันสิ่งที่มันเป็นอัปมงคลในอีก 80%ที่มันเข้ามามันก็เลยมีอะไรให้ทำเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันคงพลังอยู่ได้
อืม ค่ะ
ไม่ drop แล้วก็ไปข้างหน้าได้
อืม อืมคุ้มกับการที่มาเรียนครั้งนี้
คุ้มฮะ เพราะว่ามันเป็น วิชาที่คือตรงๆมันหาเรียนที่ไหนไม่ได้
อืมจริง
คือมันเป็นวิชาที่ คือมันไม่มีใครมาสอนเราอ่ะมันไม่มีโรงเรียนเฉพาะเราต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองของเราโดยที่
อืมอืม
เป็นวิชาของท่านอาจารย์ที่สร้างขึ้นมานี่แหละฮะอืม
เหมือนอาการเดียวกันกับว่าคนไข้อ่ะป่วยก็ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ
มันมีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่โรงพยาบาลที่จะทำให้วินิจฉัยโรคแล้วก็รักษาคุณได้
อันนี้มันเหมือนกันเลยนะครับเราจบแพทย์มาระยะหนึ่งแล้ว
อ่า ค่ะ
เราก็ต้องไปเรียนที่มันอัปเดตในวิทยาการใหม่ๆ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อเอาไปใช้กับคนไข้
ใช
เพื่อให้มั่นดีขึ้นต่อเนื่องอันนี้ก็เหมือนกันคือเราทำฮวงจุ้ยเสร็จพอผ่านเวลาไปแป๊บหนึ่งมันอัปเดตความรู้อัปเดตช่วงกาลเวลา
ค่ะ อืม
เราก็ต้องมาเรียนเพื่อเอาไปใช้ใหม่เหมือนกันเลย
คือในสายวิชาทางแพทย์ของหมอโต้งเองอ่ะก็ยังเห็นว่าจะต้องเข้าไปอัปเดตไปเรียนรู้ไปเหมือนสัมมนาไปอะไรอะไรอยู่เสมอเลย
เหมือน ใช่ครับ ถูกแล้วก็ต้องเป็นภาคบังคับด้วยว่าต้องเก็บคะแนน
อ่าอ่าอ่า
ให้แพทยสภาเพื่อเราจะได้ไปต่อไปต่อพัฒนาความรู้
อ่า
แบบเนี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่าวิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ย คือทำให้ผมทำงานง่ายขึ้นมาก
อ่าราบรื่น
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งเราหาสาเหตุของคนไข้มันจะง่ายขึ้นมาก มันจะมีมันเหมือนกับปาฏิหาริย์บางทีเอ๊ะ เราจะต้องช่วยคนนี้ยังไงเราจะต้องรักษาเขาไปในทางไหนมันจะมีช่องทางไปให้เขาถูกทางให้เขาดีขึ้นแล้วเราก็สบายใจด้วย
อืมอืมอืม ดีจุงเลย
มันเป็นเรื่องราวที่ดีมาก
ค่ะ
กับงานของเรา
อ่าวันนี้ก็ขอบคุณหมอโต้งมากเลยแล้วก็
ครับ
เราจะทำฮวงจุ้ยไปด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับ ที่ทำให้ได้มีโอกาสได้มีวาสนาดีๆได้เรียนวิชาของท่านอาจารย์ขอบคุณมากครับ
อืม ค่ะแล้วเดี๋ยวไปขอนแก่นไปหา
ครับผมยินดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เต้าเป็นอีกรายหนึ่งที่ลูกศิษย์ จะเห็น เมื่อเร็วๆนี้ท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยเป็นครั้งแรกของทีมงานเหมือนกัน บนแพ
ครับ
อาหาร
ครับ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ครับ
ใช่พี่เป็นไปมายังไงแล้วก็มาเจอท่านอาจารย์แล้วก็ตัดสินใจมาเรียน
ครับ
จำได้ว่าแรกๆที่พี่มาเนี่ย มาเหมือนเรียนฮวงจุ้ยสัญจร
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า แล้วไปเจอท่านอาจารย์
ครับ
ใน YouTube หรือยังไงคะ
ใช่ครับเจอใน YouTube ครับ
มั่นใจอะไรขนาดนั้นว่าเดี๋ยวฉันต้อง
ก็
มาแอบดูซะหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ เริ่มเริ่มจาก ขับรถมาให้ภรรยาแหละครับนะครับพามาเมื่อตอนโควิด
อ้าวไม่ใช่ตัวเองก่อนเนาะ
ไม่ใช่ครับนะภรรยาพามานะครับ
โอเค อ่าฮะ
ตอนโควิดพอดีนะครับแล้วเราก็ได้เข้ามา ได้ศึกษานะครับ นะฮะเริ่มมีความสนใจ
อืม
นะครับก็เลยลองมาศึกษาซื้อหนังสืออ่านนะครับแล้วก็เริ่มติดตามคลิปนะครับแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
โอเคนะชอบนะใช่นะมันก็เวเรานะอะไรแบบนี้ครับ
มันเป็นอะไรที่รวดเร็วมากนะถ้าที่ตาโตจำได้ว่ากับที่พี่มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วพี่ก็
ครับ
มาบ่อยๆมาเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าพอมันโอเคนะเนี่ยคำว่าโอเคคือมันทำอะไรให้ชีวิตน่ะ
ครับ
รู้สึกเปลี่ยนแปลงว่าทำฮวงจุ้ยแล้วมันโอเคเนี่ยหนูอยากรู้อย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
มันคืออะไรตรงนั้นที่ทำให้เห็นเลย
ครับ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะเมื่อเราศึกษาแล้วนะครับเริ่มทำความเข้าใจนะครับในฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์เนี่ยนะครับนะเราก็มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันแล้วเรารู้สึกมีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับ
อือฮึ อืมอืมอืมเป็นความสุขใจ
นะ รู้สึก มีความสุขใจนะครับ
อืม
ธุรกิจก็เริ่ม ดีขึ้นนะครับนะ
ค่ะอือฮึ
แม้จะเป็นในช่วงโควิด
โควิด
นะครับนะ ก็เราก็รู้สึกว่า
ไม่ได้มั่นใจว่าเป็นเพราะว่าตัวเองดีอยู่แล้วป่ะ
ไม่เลยครับ
เป็นเพราะว่าฮวงจุ้ยแน่นอน
<laughs> ผมคิดว่าเป็นที่ฮวงจุ้ย
อ่า
ของท่านอาจารย์
ค่ะ
นะครับ
ทีนี้พอเข้ามาศึกษาปุ๊บอ้าวเขาว่าตอนช่วงที่ศึกษายุค8อยู่
ครับ
เอะอะปุ๊บปั๊บยุค9แล้ว
ครับ
มีความรู้สึกว่า ไอ้คำว่ายุค8กับคำว่ายุค9
ครับ
มันทำให้พี่รู้สึกยังไง
ครับ ยุค8ดีนะครับยุค9จะน่ากลัวครับ <laughs> เราก็เลย
แล้วมันก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมคือมันเห็นจากสถานการณ์ที่เข้ามาด้วย
เรา ใช่ครับ <coughs> ใช่ครับ
อืม
เราก็เลย <coughs> ต้อง เตรียมตัวนะครับเริ่มเตรียมพร้อมเริ่มเรียน
อืม
ศึกษาให้ <coughs> ตัวครับ
ค่ะ
ให้มากขึ้นเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับนะ
แล้วก็มาเรียน
ครับ
ลงคอร์สแรกเลย
ใช่ครับ
ได้อะไรบ้างใน3วันนี้
สามวันนี้เหรอครับเราก็ได้มีความรู้นะครับเกี่ยวกับฮวงจุ้ยในยุค9นะครับนะว่า
ค่ะ
จะต้องมีการ ปรับ ใช้นะครับนะ
อือฮึ
ดำเนินชีวิตอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับในยุค9เนี่ยนะครับ
ค่ะ ในคอร์สเรียนเร่งรัดยุค8พี่ต้อมได้มาเรียนไหม
มาครับ
มาแล้วแล้วก็รอบนี้ก็ยุค9
ครับ
ยุค8มาเรียนกี่หนคะ
ยุค8เนี่ย3หนมั้งครับ
3หนแล้ว
ครับ
แล้วก็ฮวงจุ้ยสัญจรไม่ต้องนับ
ลอง3 หน ไม่นับ
ไม่ถ้วน
นะนับไม่ได้
แล้วก็มาเรียนพอวันนี้กลายเป็นว่ามาเริ่มเรียนคอร์สยุค9เป็นครั้งแรก
ครับ ครับ
มันมีความแตกต่างกันเยอะไหม
มีความแตกต่าง
จากที่เรียน
นะครับใช่ครับ
ยุค 8
ใช่ครับ ใช่ครับ
อึ้งอึ้งเหมือนที่ทุกคนเขาอึ้งไหมคะว่าเฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
มันใหม่สุดๆไปเลย
ถูกครับใช่ครับ นะฮะ
คอร์ส เรื่องของยุค9กับการที่พี่จะนำไปทำฮวงจุ้ย
ครับ
หลายๆคนพูดบอกว่าโอ้โหมันจะต้องใส่ใจมันจะต้องเหมือนกับว่าเข้าไปทำความรู้จักมันก่อนที่จะทำเหมือนกับว่าต้องสนิทกันมากขึ้นก่อน
ครับ อือฮึ
กับเรื่องของเคสยุค9เนี่ยแล้วถึงจะวาง
ครับ อือฮึ
คือไม่ใช่สอน วางอันนี้ที่ทิศนี้วางที่นี่นี่นี่คือไม่ใช่เหมือนยุค8แล้ว
อือฮึ ใช่ไม่เหมือนกัน ครับจะต่างกัน
ขนาดไหนยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างที่พี่คิดว่าเดี๋ยวกลับไปจะทำแหละ
นะครับ หนึ่งก็ต้องเป็นเรื่องเหวินช่างนะครับ
อ้าวเหมือนช่างของเดิมก็ทำอยู่แล้วอ่ะ
นะครับ เหวินช่างแต่นี้ก็มีวิธีการเชื่อมอยู่นะครับแล้วก็มีเหวินฉายนะครับที่ท่านอาจารย์ได้สอนนะครับเป็นเคสวิชาใหม่ในวันนี้นะครับนะแล้วก็ในเรื่องของการ กระตุ้น การวางน้ำภูเขานะครับแล้วก็ <coughs> ในเรื่องของ อัญมณีนะครับในยุค9นะครับใช้พลังอัญมณีในยุค9อย่างนี้
นี่ สุดยอดนี่เห็นไหมหลายอย่างแล้วที่จะต้องไปทำ
ครับ
มีบอกเพื่อนบ้างไหมมีคุยกับเพื่อนบ้างไหมแหละสมมติเพื่อนกำลังนั่งฟังอยู่เฮ้ยเรียนอะไรอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
บอกยังไงดีรอบหน้ามาลงเรียนกันเถอะ
ใช่ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่ดูและติดตามรายการอยู่นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาลงเรียนนะครับนี่เป็นคอร์สเร่งรัดยิ่งดีนะครับหรือว่าถ้ายังไม่สะดวกก็จะเป็น
อืม
ฮวงจุ้ยสัญจรก็ได้หรือเข้าไปเรียนในโรงเรียนกับท่านอาจารย์ก็ได้นะครับนะอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ดูพี่ต้อมมีความสุขทุกครั้ง ที่มาเรียนฮวงจุ้ยในทุกอย่างหรือกระทั่งมาทำกิจกรรม
ใช่ครับ
ที่ท่านอาจารย์ให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เขาเรียกเปิดให้
ใช่ครับ
อย่างวันที่ วันนี้วันที่16
อือฮึ
ใช่ไหมคะ นับไปอีกกี่วัน
22
ไปไหมคะ
ไปดิครับ
ไปที่โรงเรียนอีก
<laughs> ไปเรียนไปที่โรงเรียนครับ
อ่ะกล่าวถึงท่านอาจารย์นะคะ
ครับผมก็อยากกราบสวัสดีนะครับท่านอาจารย์นะครับและคุณหมอนะครับแล้วก็ ศิษย์ พี่ๆนะครับแล้วก็ ทุกท่านนะครับผู้ชมรายการทุกท่านนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับสำหรับตัวผมที่ได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์หมานะครับ
อืม
ตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมานะครับได้เรียนแล้วได้ลองนำไปใช้แล้วนะครับก็มาเกิดผลประโยชน์นะครับกับตัวเองที่สังเกตได้เห็นชัดนะครับ
อืม
จนในเรื่องของธุรกิจก็ดีนะครับในเรื่องของชีวิตก็ดีนะครับในเรื่องของ ภายในของเรานะ inner เราก็ดีนะครับก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
inner อ่าฮะ ค่ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลก็ เป็น ฮวงจุ้ยวิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มานะครับก็อยากจะกราบขอบคุณท่านอาจารย์ผ่านทางนี้มาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ ได้
อาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะปิดท้ายอีกหนึ่งได้ไหม
ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ว่าพี่คิดว่าในอนาคตของพี่ที่ สร้าง ภาพไว้ว่าเราทำฮวงจุ้ยแล้วเราจะไปถึงสุดที่ตรงไหน ที่เห็นเลยที่อยากเห็นอยากมีอยากเป็นน่ะ ยังไม่ได้หรอกแต่อยากจะให้เป็นแบบนั้นเลยอ่ะมีภาพนั้นไว้
มีฮะมี
บอกมันเลยค่ะ
นะครับสุดท้ายเลยก็ต้องเป็นเรื่องของความสุขนะครับความสมหวังในชีวิตของเรานะครับ
อืม
บางคนอาจจะแตกต่างในเรื่องของอาจจะเป็นการงานการเงินและสุขภาพนะครับแต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะมองเป็นในภาพรวมนะครับเงินก็ เน้นนะครับแต่จริงๆแล้วเราอยากจะมองในเรื่องของความสุขนะครับในการใช้ชีวิต
อื
นะครับ
ม
ได้มากที่สุดอะไรประมาณนี้
เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอะไรกับเขาไหม
ถ้าโชคดี
ก็เอาดิเอา
ก็รับครับเอาครับนะครับ <laughs> ครับผม
ตาโตนะคะอยากเป็นนางงอมจักรวาล <laughs> ภาพฝันไว้อะสรุปเราก็จะได้สมหวังอย่างที่เราตั้งใจเรามีความสุขถึงจุดนั้นนั่นแหละ
ยินดี ครับผม
ในแบบของเราออโรราอยากเป็นเจ้าหญิงออโรราอย่างนี้วันนี้ขอบคุณพี่ต้อมมากๆเลยแล้วเราเจอกันในครั้งต่อๆไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ